สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์บ้าน ยูทูป พบกันวันนี้ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับกลุ่มบัตรคนจนครับเป็นกลุ่มที่จะได้รับเงินก่อนใครครับในการเยียวยาเราชนะนะครับ ห้า กุมภาเริ่มจ่ายเงินเยียวยานะครับเติมเข้าบัตรโดยที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนไม่ต้องลงทะเบียน ผ่านผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะครับ การจ่ายเงินก็จะจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ถือบัตรเริ่ม ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ จะมีการแบ่งจ่ายนะครับไม่ได้จ่ายครั้งเดียว วงเงินที่จะจ่ายเยียวยานี้จะจ่ายอยู่สองเดือนในเดือนกุมภาและมีนาโดยเริ่มจ่ายครั้งแรก ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ หลังจากนั้นก็จะจ่าย ทุกวันศุกร์ในเดือนกุมภาและเดือนมีนา ทุกศุกร์สองเดือนก็จะครบเงินเยียวยาพอดี อ้าวศุกร์แต่ละศุกร์จะได้เท่าไหร่ครับ ก็ สำหรับผู้ที่มีวงเงินรูดสินค้าแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทหมายถึงวงเงิน ปกติที่เคยได้สามร้อยนะครับและรัฐบาลให้เพิ่มกำลังซื้อห้าร้อยเป็นแปดร้อยสำหรับผู้ที่เคยผู้ถือบัตรที่เคยได้วงเงินรูดสินค้าแปดร้อยนั้น นะเขาจะเติมเงินเยียวยาให้ วันศุกร์ละหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เริ่มวันศุกร์ที่ห้ากุมภาพันธ์หกสี่ หลังจากนั้นก็จะเติมทุกวันศุกร์ในเดือนกุมภาและในเดือนมีนา ศุกร์ละหกร้อยเจ็ดสิบห้าไปทุกศุกร์นะครับ พี่น้องก็นำไปรูดซื้อสินค้าได้นะครับวงเงินที่เติมเข้าปฏิบัตินี้สะสมได้ นะไม่ตัดใช้ได้จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสี่นะครับนี่กลุ่มหนึ่งนะครับบัตรบัตรคนจนนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับบัตรคนจนเช่นเดียวกัน ใครที่มีวงเงินรูดซื้อสินค้าเจ็ดร้อย วงเงินรูดซื้อสินค้าเจ็ดร้อยหมายถึงมีวงเงินปกติสองร้อยรัฐบาล ให้ของขวัญปีใหม่เพิ่มกำลังซื้อห้าร้อย ท่านเคยได้เจ็ดร้อย เมื่อหนึ่งมกราที่แล้วนั่นแหละครับ ใครที่มีวงเงินปกติอยู่แล้วเจ็ดร้อย รัฐบาลก็จะเยียวยา ทุกวันศุกร์วันศุกร์ละเจ็ดร้อยนะครับเริ่มห้ากุมภาเติมเข้าให้บัตรเจ็ดร้อย หลังจากนั้นก็จะเติมทุกวันศุกร์หลังวันที่ห้าไปอีกทุกวันศุกร์ในเดือนกุมภาและทุกวันศุกร์ในเดือนมีนาทุกศุกร์เลยสองเดือนนี้เติมวันศุกร์ละเจ็ดร้อยก็จะได้เงินเยียวยาครบนะครับ ในขณะที่เงินวันที่หนึ่ง ท่านก็ยังได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็คือการเยียวยาบัตรคนจนโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม แบ่งจ่ายเป็นรายสัปดาห์แล้วก็ใช้ได้ ถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสี่วงเงินที่ได้รับไม่ให้กดเงินสดนะครับให้ไปรูดซื้อสินค้านะครับและในขณะเดียวกันวงเงินปกติที่เคยได้วันที่หนึ่ง ของทุกเดือนเจ็ดร้อย แปดร้อยก็ยังได้นะครับและที่สำคัญผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม ก็ได้เงินเยียวยานะครับล่าสุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยผ่านสื่อว่าบัตรคนจนแม้จะมีประกันสังคมมาตราสามสิบสามก็ได้เงินเยียวยาด้วยนี่เป็นข้อดีอันหนึ่งนะครับ ส่วนวิธีการจ่ายเงินได้เงินก่อนใครก็เล่ามาทั้งหมดแล้วนะครับ นำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ